ครับข้อที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ หนังสือเล่มหนึ่งวางอยู่บนเบาะรถยนต์ที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สามสิบ เมตรต่อวินาที ถ้าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างหนังสือกับเบาะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า จงคำนวณหาระยะที่สั้นที่สุดที่รถหยุดด้วยความเร่งคงที่โดยหนังสือบนเบาะไม่ถลายครับเราก็มาดูรูปกันก่อนนะครับ ตรงนี้มีหนังสือนะครับวางนะครับอยู่บนเบาะนะครับ รถยนต์นะครับ ตรงนี้ที่กำลังเคลื่อนที่นะครับ ทีนี้นะครับ ตัวหนังสือตัวนี้มันก็จะมีแรงนะครับ ที่น้ำหนักกระทำนะครับ ก็คือตัวของ เอ็ม จี นะครับ ตัวที่น้ำหนักกระทำนะครับ กับแรงของ N นะครับ ตัวที่เบาะนะครับ ดันหนังสือนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เท่ากับ เอ็ม จี เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำหนักนะครับที่กระทำทีนี้ตรงนี้หนังสือของเรานะครับ จะถูกแรงกระทำนะครับ ก็คือมีแรงเดียวนะครับ ก็คือตัวของแรงเสียดทานนะครับ ตรงนี้ ก็คือตัว F นะครับ เท่ากับ mu n นะครับ ตรงนี้กระทำอยู่นะครับ ซึ่งค่า mu นะครับเราให้มาเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ตรงนี้ mu ของเรานะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ทีนี้นะครับ แรงเสียดทานนะครับ ซึ่งจะเป็นแรงที่ต้านการเคลื่อนที่นะครับ ตรงนี้เราจะไม่ให้มันถลายนะครับ แรงแบบนี้เมื่อนำมาคำนวณนะครับ เราจะต้องใช้เครื่องหมายเป็นลบนะครับ ตรงนี้ F เราต้องเป็นลบนะครับ ซึ่งเรามาดูขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เราจะหาจาก F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ตัวนี้นะครับ F ของเรานะครับ ก็คือตัวของแรงเสียดทานนะครับ ที่กระทำก็คือลบ F นะครับ เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ตรงนี้ ซึ่งนะครับเราก็จะได้นะครับ ก็คือตัวของลบ F นะครับ ก็คือตัวของลบมิวเหมือนกันนะครับ เราก็จะได้เป็นลบมิว n นะครับ เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราก็จะแทนตัวค่ามิวลงไปนะครับ ก็คือลบ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ n นะครับ n ตัวนี้ก็คือตัวของ เอ็ม จี นะครับ ตรงนี้คือตัวข้างล่างนะครับ ก็คือ m กับ g นะครับ เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ตรงนี้ ทีนี้นะครับ เราก็ตัด m นะครับ m ตัด m นะครับ ฝั่งนี้ เราก็จะเหลือนะครับ ตัวของ g นะครับ ตรงนี้เราให้เท่ากับ สิบ นะครับ g เรามีค่าเท่ากับ สิบ นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะนำเอา สิบ นะครับ ตรงนี้คูณกับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เป็นลบนะครับ ตรงนี้ ลบ ศูนย์จุดสองห้า คูณ สิบ นะครับ ก็จะได้เท่ากับลบ สองจุดห้า นะครับ เท่ากับ a นะครับ ฉะนั้น a ของเรานะครับ ก็จะเท่ากับลบ สองจุดห้า หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ อันนี้คือความเร่งนะครับ ทีนี้นะครับ ในโจทย์นะครับ เขาถามหา ระยะทางที่สั้นที่สุดนะครับ ตรงนี้ ที่รถหยุดด้วยความเร่งคงที่นะครับ โดยหนังสือบนเบาะไม่ถลายนะครับ ตรงนี้เราจะมาดูขั้นที่สองนะครับ ก็คือเราจะหา S นะครับ ระยะเท่ากับเท่าไหร่หา S นะครับ ระยะที่สั้นที่สุดนะครับ โดยนะครับเขากำหนดมาให้นะครับ ก็คือความเร็ว u นะครับ ตรงนี้ ความเร็วนะครับ ก็คือตัว u นะให้นะครับ มาให้เท่ากับ สามสิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ จากนั้นนะครับ สิ่งที่เรารู้คือตัวของความเร่งนะครับ ตรงนี้เท่ากับลบ สองจุดห้า เมตรต่อวินาทีนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าให้รถหยุดนะครับ แสดงว่าความเร็ว v นะครับ ความเร็วปลายนะครับ เท่ากับศูนย์นะครับ ตรงนี้ความเร็วปลายเราเท่ากับศูนย์ ฉะนั้นเราจะหา s นะครับ จากสูตรนะครับ ก็คือ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง เอ เอส นะครับ ตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับ เราก็แทนค่า v ลงไปนะครับ v ก็เท่ากับศูนย์นะครับกำลังสองนะครับ เท่ากับ u นะครับ ความเร็วต้นก็คือ สามสิบ นะครับกำลังสองนะครับ บวกอยู่กับสองนะครับ คูณอยู่กับ a นะครับ ก็คือลบ สองจุดห้า นะครับ คูณอยู่กับ s นะครับ ตัวนี้เราจะหานะครับ จากนั้นเราก็คำนวณออกมานะครับ ตรงนี้ ศูนย์กำลังสองก็ได้ศูนย์นะครับ ตรงนี้ สามสิบกำลังสองก็ได้เก้าร้อยนะครับ ตรงนี้สองคูณลบ สองจุดห้า นะครับ ก็เท่ากับลบห้านะครับ ตรงนี้เราก็จะเขียนออกมาใหม่ได้นะครับ ก็คือศูนย์นะครับ เท่ากับเก้าร้อยลบอยู่กับ ห้า s นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะย้ายลบ ห้า s นะครับ ซึ่งมันลบอยู่นะครับ ตรงนี้เราจะย้ายไปบวกกับศูนย์นะครับ ซึ่งเราจะได้นะครับ ก็คือ ห้า s นะครับ เท่ากับ เก้าร้อย นะครับ ทีนี้เราอยากได้ s นะครับ ระยะตัวเดียวนะครับ เราก็จะเอา เก้าร้อย นะครับ หารด้วย ห้า นะครับ ก็คือเราย้าย ห้า นะครับ ที่มันคูณอยู่กับ s นะครับ ลงมาหารกับ เก้าร้อย นะครับ ซึ่งหารกันออกมานะครับ เราจะได้ระยะ s นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ หน่วยเป็นเมตรนะครับ ตรงนี้คือคำตอบนะครับ ซึ่งเราจะตอบข้อที่สี่นะครับ ข้อนี้ก็คือระยะที่สั้นที่สุดนะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ ที่รถหยุดนะครับ ด้วยความเร่งคงที่นะครับ โดยที่หนังสือบนเบาะไม่ถลายนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ตรงนี้ตอบข้อที่สี่ครับ